หนีไปไหนกันไม่รู้นะ <laughs>
สวัสดีครับทุกท่าน
ทัวร์แมปอยู่
วันนี้ก็อยู่กับรายการ Akira Gamer TV นะครับ <laughs> แล้วทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ แม่ง
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับรายการคาสมาทีวีนะครับผม
ครับ
ก็
ก็มาอยู่กับ
อยู่กับในเกม Minecraft
กับ
ก็
เป็ด
เป็นเหรอพี่
อ่ะบ้าไม่ใช่
แล้วก็ PN จากรายการเป็ด
กับ เฮ้ยไม่ใช่เป็ด
ไม่ใช่ละ
นะครับก็มาอยู่กับผมในยูสุ Channel นะฮะก็อย่างที่ว่าไปนะครับอย่างที่โพสต์ลงไปใน Facebook นะฮะว่าจะมีแบบ
Facebook
เล่นแบบ solo player ในโหมด hardcore นะครับแต่อันนี้ก็มาเล่นใน multi นะ multi land เอ้ย multiplayer นะครับ
มันติดแล้ว เล่น
คนละรายการกันเลย
เล่น เล่นเซิร์ฟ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 คนอื่นเนี่ยป่ะพี่
ใช่ใช่ส่วนคนอื่นด้วยทุย
จะเซฟยาวไปไหนจะเซฟยาวไปไหนนะ
<laughs> เฮ้ยมันจะมืดแล้วตัดไม้กันยังเนี่ยหรือจะอยู่บ้านต้นไม้แหละ
ยัง เออตัดไม้เอาตัด
เอา
บรรลุเป้าหมายเลย
มันรู้ว่า <laughs> มัวกว่าจะเปิดรายการก็ได้มืดพอดี
ผมไม่
<laughs>
นี่ผมนี่ยังไม่บรรลุธรรมเลยนะ
เออ
เอาออกไม่ได้
แบบ
เฮ้ย
เขียวบ้าไปแล้ว
เราเราถ้ามันมืด
ได้ไหม
ถ้ามันมืดเราจะเจอลองกองนะ
ฮะ
ต้องกล่องอะไร
กล่อง ลำไยใช่ไหม
ลองกองลองกองได้ลำใจเลยแล้วพี่
นี่เดี๋ยวพี่ครับกล่องครับเอง
โอ้ย
ลองกองไง
มันมืดแล้วว่าจริงๆอ่ะไปอยู่ในถ้ำกันก่อนเถอะผมว่า
เอ้ยอย่าเพิ่งนี่เลยเนี่ยโอ้โหอยู่กันหลายคนช่วยกันตีเนี่ยกล่องครับใช้ได้ไม่ต้องห่วงพี่ไม่กัดเอ้ย
<laughs> เอาอะไรก่อนดีวะ
ขวานนี่ตัดต้นไม้อุ้ยเสียงมาจากไหน
อุ๊ย
โอ้ย
ลองกองมา
อุ้ยนี่เลยโอ้ย
โอ้ยมาไวจังวะมาไวจังวะ
แหลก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 ด้วยมาแบบแหลกมาแบบแหลกแหลก
โอ้ยโอ้ย
มาแบบแหลกแหลก
บาบิยอง
มาแบบแหลกมาแบบแหลกแหลก โอ้แม่งไม่มีหลอดดาวเลือดนี่ดูไม่ออกเลย อ๋ออ๋ออ๋อต่อยต่อยต่อยหน้ามันต่อย
ทำดาบกากๆมาไว้ป้องกันตัวก่อนดาบกากๆ
เอ้ยเร็ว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 
ตามไป
ทำขานทำขานทำขาน
สติ๊กแจกทุกคนเนี่ย เอ้ยสติ๊กเอาไปเอาแจกคนละไม้เลยเอา
แจกผลไม้อย่างกับไอติม
อ๋อ พี่นี่ <laughs> พี่แจกเป็นไอติมเลย
ไปทุบสปินไล่ลาวออก
ทำขวานด้วยทำขวานทำขวาน
ตัดไม้ตัดไม้เร็ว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 
ทุบสปินแล้ว
ทำขวานด้วยทำขวานไปเลยทำต่อเลยเนี่ยครับของต่อเลย
เดี๋ยวผมตัดไม้ให้พี่ทำไป
เอาทำไงวะไม่ได้เล่น
เอาละ
Minecraft นาน
ขวานไงขวาน
<laughs>
เอาเคี้ยวขวานไปเคี้ยวไปไหนแล้วเคี้ยว
เฮ้ยผมได้แล้วผมได้แล้ว
ผมนี่งง
เอาเอกเอาขวานไว้เอก
ก็ โอ้โห ข้าวไปแล้ว
<laughs>
เอาไว้ให้หมดเอาให้หมดมีอะไรเอาให้หมด
เดี๋ยว
ใครมีของกันยังมีอะไรกันต้องการอะไรบอกมาเร็ว
มีเรียบร้อยครับเหลือตอนนี้ผมเหลืออะไรอะ
ๆมีเรียบร้อย
อะไรวะเขาเรียกอะไรวะ
ว่าอะไรวะ
มึงอีกแล้วเหรอ
ไอที่ขุดเหมือง
มันว่าแล้ว
นะ ที่ขุดดิน
มาอีกแล้ว
อ่า
มันมาแล้ว
ไอที่ขุดหินอะ
มาอีกแล้ว
เอกที่มันเอกต้องคุ้มกันแล้วให้เคียวขุดไป
อุ้ยผมจะพามันเล่นสปินไล่ลาว
เอกต้องคุ้มกัน
โอ้ย
ต้องคุ้มกันผมได้รับหน้าที่คุ้มกัน
เฮ้ยผมเล่นระดับ normal เลยนะเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว นะ
normal เลยนะครับ normal
เฮ้ยเคียวไม้หมดเอาไม้มาอยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ว
เอา มานี่มานี่ตรงผมอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันหมดโอ้โหแล้วเอกไปอย่างไกลเลยไหนวะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่นี่นี่
<laughs>
อ่ะ
ไหนวะ
โอ้นี่มันท่อนไม้หรือมันท่อนซุงวะเนี่ย
<laughs> ผมเอามาให้เป็นซุงไง เอาไปเป็นซุงไง
อืม
ก็
<laughs> ซุง
สำหรับนะฮะเซิร์ฟเก่านะฮะใครอยากดูก็ต้องย้อนไปดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณเกียวลง Windows ใหม่นะครับผม
ใช่ฮะ
ไม่เกิดการ
เซิร์ฟก็เลยหาย
ทำให้เกิดการแบบเซมาคุเตะได้นะครับไปไหนแล้ว
ครับ
โอ้ยผีต่อยตูดผี
โอ้ย
เอาเอาเอา
บีมันกระโดดขึ้นมาทำไม
อ๋อนึกว่าต่อยตูด ตีมันตีมัน
โอ้โห ผีรอบทิศ ผีรอบทิศ
ฆ่าแม่งดิฆ่าแม่งดิเรามีดาบก็ฆ่ามัน
มันไอ้
กองครับ
พี่บี้ พี่บี้อ้าวพี่บี้ตาย
ผีบี้ <laughs> เฮ้ย
พี่
ดู
คนดังนะเนี่ยไม่ขอลายเซ็นนะ
เทว่ะ บี้เดอะสตาร์อ๋ออ๋อ
เอาแล้วเนี่ยดู
เอาแหลกแหลกแหลก
ตีมัน
มันกระโดดเป็น jumper เลย
นะ ไปแหลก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 อุ้ย
เอาอุ้ยพี่ลงไปสู้มัน
อู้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 
อุ้ยพี่กอทอง พี่กอทอง
แหลกแหลก
พี่บี้กอทอง
นะ
โอ้ยตกใจใครเดิน
พี่บี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผ่าน โอ้ย
เชียว
แหลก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 
โอ้ยโอ้ย
เชียวพี่บี้พี่บี้ดาราดัง พี่บี้
<laughs>
เฮ้ย
ดาราดัง
โอ้โหเกียวพอมีมอนมาแม่งอย่างแหลกอุ้ย
เกาะทอง
พี่พี่พี่บี้รวย
พี่บี้
พี่บี้รวยอ้าวมัน
เอออ๋ออ๋อ
ไม่ drop หาอะไรเลย
อ๋อไป drop แต่เนื้อซอมบี้อร่อยเลย
กินเนื้อซอมบี้แทน
จะตายแล้วหิว
นะครับพวกเรายังไม่มี skin แท้นะยกเว้นพี่เอ็นนะมีครับ
ใช่นะฮะ
แต่ตอนนี้ก็
skill
ก็
ต้องอยู่ในช่ว
นะ
ขออภัย
งรอหน่อยนะครับเพราะ
เก็บ
skin ผมนี่หน้าตายอย่างนี้เลย
ว่าเดี๋ยวต้อง
<laughs> เก็บเงินกันไม่ได้ฮะ
เก็บเงินไม่ได้ตังค์รั่ว
<laughs>
ตังค์รั่ว
ไม่มานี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 ่
หา
แม่งแหลกว่ะ
หาบ้านอยู่ไหมพี่
เฮ้ยเคียวแหลกก็สร้างกันดิ อุ้ย
ไม่ผมรู้แล้วเราจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือใต้น้ำแข็ง
เออบ้าเลยแข็งตายไป
ครับ
โคตรปลอดภัยเลย
ไม่ปลอดภัยเลยครับ ทำปลอดภัย
เอ้ยระวังจามอาชิว
อย่างปลอดภัยผมบอกให้เลย
จามหัว
จามหน้ามันดิ
เอา
เราตัดต้นไม้เราต้องปลูกคืนเขานะฮะ
โย
เราตัดเราต้องปลูกคืน
ยอุ้ยอโย
มันแหลกนะฮะ
อายาก็
ไม่รู้ทำไมไม่รู้ว่าทำไมถึงแหลก
เนื่องจากต้องรอสักพักนะครับเพราะว่าเซิร์ฟ
แหลกแหลก
เซิร์ฟมันกำลั
มันกำลังปรับตัวนะครับ
งโหลด
ถ้าจะแหลกคนเดียวนะ
map ผมแรกผมก็แรกผมก็แรก
ผมก็เป็นซอมบี้มัน
โอ้โห
warp แต่พวกพี่ไม่ warp
ซอมบี้นี่ warp ไป warp มาเกี่ยวกับเอกก็ไม่ได้ warp เลย
อ๋อมันมาแล้วสปินไล่ลาว โหแมงมุมเต็มเลยผมว่าไม่รอดละวันนี้เราต้องวิ่งขึ้นต้นไม้
เฮ้ยรอด
วิ่งขึ้นต้นไม้
ก็ได้ไงก็จะบอกให้วิ่งไง
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้เอาพี่
เฮ้ย ยายา
เฮ้ยทำไมมันยังตีผมได้
เฮ้ยเอากล่องคราฟไปด้วย เอากล่องคราฟไปด้วย
กล่องค้าไม่ได้เอามาเดี๋ยวทำใหม่ก็ได้พี่โอ้ยแม่งโดนตีตูดโอ้
มันจะบอก
ไม่
มันมาแล้วสปินแล้ว
พี่จะจารึกทุกคนไว้ลาก่อนไปแล้ว
โอ้ย creeper creeper creeper
พี่นี่เป็นนินจาเลย <laughs> กูจะสปินไล่เล่า ตูด
โอ้ย
ตูด
เอกระดาบแตกยัง
พี่ ตาบแตกไปแล้ว
ยังครับ ผมสู้กับมันไม่ไหวแล้ว
มีขวานอยู่มาขวานตีดิขวานก็ตีได้
ตอน อุ้ยแม่งมาตักหน้าเลย โอ้ยเยอะแท้
เออเกี่ยวตายนะ
โอ้ยรู้สึกมีการกระเตกเล็กน้อยไอ้กระตุก
พี่ขึ้นไปไงวะน่ะ
<laughs>
ที่เขามีวิชาจา
พี่ พี่ใช้ skin คิริโตะกระโดดขึ้น
โอ้โห พี่นี่เมฟ
skill
ผม
กันโห
โอ้ย
skill เทพ
โอ้ย creeper ก็มามึงมารวมญาติกันเลย
พี่ลืม
มึงมาลง
วันรวม
เหนื่อยนิดหน่อย
วันรวมญาติ
มึงมาลง เหนื่อยนิดหน่อย
โอ้ โอ้
อุ้ย
โอ้
เดินหมดหลอดพอดีโอ้
โอ้ โอ้ย
ตีแบบไปแบบรัวๆอะไรเงี้ย
เฮ้ย
โอ้ย creeper
ไข่ไก่ช่วยชีวิต ไข่ไก่ช่วยชีวิตชิงโอ้
เอือ ไกลใช้ชีวิตผมนี่แบบอยู่คนเดียวนะเหงา
เออ ตายของตก
ตายสุดท้ายก็ตาย
ไม่ เอล เอลเอลกาลิเอลเอล เอลกากะเอลกากะ
เออ
ชื่อนี่แบบมูกาก้าเลยสเกลตันค่ะ
เอาไปกันหมดเลย เหลือเหลือไอ้ายคนเดียวนะครับ
โอ้ย creeper มันระเบิดตรงนี้เนี่ย ของพัง
ไม่อยู่ในกันไม่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวกับ creeper สองคน2
อ้าย
ต่อ 2
โอ้ยเคียวผมอยู่บนหัว
โอ้โหแม่งลุมแดกผม
แทนแดน แทนแดนแทนแทนแทน
แท้แดมอะไรเลยผมวิ่งอยู่คนเดียวเลย ผีเด็กด้วยแม่ง
เฮ้ยไก่เฮ้ยแมงมุมมันตุยไก่โอ้ท่านผู้ชมครับนะฮะสังเกตตรงสีเขียวๆตรงนั้นนะฮะแล้วก็วิ่งเข้าหาคุณเคียวนะฮะ
เหงา
ไปเต็มที่เลย
ผีเด็กด้วย
โอ้โห
ก็ ในเมื่อผมว่างๆก็มา
เอาละครับ เอาละครับ
สร้าง
เขียว
สถานที่กลางทะเล
เขียว
ขึ้นไปกันยังไง
ผีมันเยอะมาก
ขึ้นกันไปยังไง
ไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่ข้างบนผมอยู่หลังนู่นอยู่บนเขานี่
อุ้ย กำลังแฟนตาซีกับแมงมุมอยู่
ก็ตอนนี้เราได้แต่นั่งมองคุณเคียวนะครับเราถ้าเราลงไปเราก็จะตายนะ
เอกอยู่บนเขาอ่ะ
น่ะไม่เห็นเนี่ยเห็นใต้ต้นไม้เนี่ยบนเขาเนี่ย
อ๋อเห็นละกำลังขึ้นไปหา
เจ้ามันมาด้วยเลย
พาเพื่อนมาด้วย
มันต้องมาดูหันไปดูกันหลังอะถ้าขึ้นมาข้างบนเราจะรู้ว่ามันเยอะขนาดไหน
โอ้โห ผมว่ามันแหลกเพราะอย่างนี้แหละแม่ง
มันอย่างกับกองทัพเคี้ยวมันวิ่งมาแล้ว
ผีอะ
ขึ้นต้นไม้ดิครับรออะไรล่ะอุ้ยข้างบนก็มี
โอ้
อุ้ยโอ้โหโหแม่ง
โอ้ยมันเห็นพี่แล้วว่ะ
โนโมเลยเนี่ย
อุตส่าห์อยู่คนเดียวตั้งนาน
เอกมาขึ้นมา
ดีนะครับไม้ไปเยอะ
โอ้ยขึ้นอย่างนี้นี่มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเคียว
สองคนไปทำอะไรตรงนั้นนะ
มันพี่ดูข้างล่างดิ
โอ้มันมาหาพี่กันแล้วนะเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยแม่งยิ่งกว่ากองทัพซอมบี้
เราดูพี่
ต้องมี TNT ปาแม่ง
โอ้โห
พา TNT
ใช่ปา TNT เลย
อ่ะกูให้มึงเอาไป
อ้าวเขียวเขียวอยู่คนเดียวนะ
อ่ะทำไม เพื่อน
ผมจะโกยละ
เพื่อนใครมาวะ
แม่งขึ้นมา แม่งขึ้นมาแล้ว
ตีมันตีมันตีมัน
เช้าแล้วพี่ก็ตายเลยพี่ไปไหนไม่ได้แล้วแม่งอยู่ในน้ำผีไม่ตายด้วย งานเข้าแล้ว หิวตายไหมเนี่ยวันนี้ ลงกัน
อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นวะ
เยลโล่
อ๋อ
โอ้ย
มันแบบมันเยอะเยอะไปอะครับ
โอ้ยแหลกแหลกเฮ้ยไม้กูตกลงไปกูเสียดาย
เฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ย
เสียงอะไรใครกัดขนมบนหัว อุ้ยเขียวลงมาทำไมตกใจ โอเคมันฮือมาแต่ไกลเลย สงสัยบ้านเป็นอบต
อืม
โอ้ยาใจะเย็นอุ้ยเฮ้ยลูกอบต
<laughs>
ใคร
ลูกอบตบอกแหว
รู้บอกต่อ
ลูกอบต
เหงาอยู่คนเดียวอ๋อกูให้ขวานน่ะเอาไว้
เอาเอกลงไปไหม
เจอลูกอบตนี่ไง
คืออะไร ใครรู้กับต่ออ๋อซอมบี้
ลูกซอมบี้
ไม่เอกไปพี่ก็ไป
แล้วพี่ขึ้นไปยันข้างบนนู่นเลยเหรอ
ไปแล้วแหละ
พี่
เอาไปกันไม่รอทิ้งผมไว้คนเดียว
มันมาเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอที่หลบภัย
เอ้ยลงไปลงไปลงไปโดดลงไป
โอ้
โดดลงไปเอาให้ตายเลยไปเองงั้นน่ะ อ้าเอื้อ
แล้วทำไมเป็น อ้าวพี่โดนผิดแล้ว
เราโดนผิดรูนี่เอง
อยู่ไหนกันน่ะ
ไม
เนี่ยผมอ่ยู่ในร่องไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ย
อยู่
ร่องสี่เหลี่ยม
เฮ้ยเคียวพี่อยู่ข้างหลังเคียวเนี่ยเคียว
โอ้ยอยู่ไหนเอก
เฮ้ยไม่ตด
วิ่งแล้ว
อยู่ในร่องสี่เหลี่ยม เนี่ยเอาวิ่งผ่านอีก <laughs> วิ่งลงมาทางน้ำลูก
อ้า
มันมาแล้วยัด
อ้า อ้าอ้า
ลง เคี้ยวมันมาทำไม ตีมัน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 ไหลมานี่
โอ้ย ตีมันอยู่สองคนพี่ก็เดินสบายทีนะ
นี่
พี่
มีอยู่
ลงมาทางที่พวกผมอยู่ดิแล้วก็ขึ้นไงอะ
ขึ้นตามน้ำไปเลย
ขึ้น ขึ้นไงอ่ะก็ไม่ต้องขึ้นไง
ขึ้นน้ำ ปีนน้ำขึ้นไปปีนน้ำขึ้นได้ไหม
เนี่ยเขียวเขียวเขียวเดี๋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 ยวเขียว
อะไร
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิล อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เออ
อ่ะชิบกายแล้วชิบกายแล้วมึงมาทำไม
มันเช้าแล้ว
ชิบกายแล้ว
โอ้ย
เช้าแล้ว
มันจับแล้วแต่ผมอยู่ในร่อง
พี่ทำอะไร
เราจะมาดูกันนะว่าเราจะสามารถรอดจาก รู
พี่ทำอะไร
รู้มาแล้วนะ นะ
รูวิด
พี่ทำอะไรพี่เดินเล่นอยู่เดินเดินกับขบวนพาเหรด
ดูผีตายอ่ะ
ใช่ดูผีตาย
ไม่ขบวนพาเหรดแล้วผมอยู่ในรูเนี่ย
ล้มกันเป็นไรเลยยังกับโดมิโน
แม่งไม่มีแรงไม่ได้แดกข้าวมา
ล้มแบบเอียงข้างเออ
อ่า เก็บเนื้อซอมบี้ไว้กินนะฮะ
ใช่ใช่
ไป
พี่ได้แอปเปิลมาลูกหนึ่ง
ไปหาเอกเหรอ
โอ้
เราอันนั้นเสาอะไรใครทำไว้น่ะโอ้ฆ่าแม่ง
รอดแล้ว
ของพี่ไม่ใช่เหรอ
อะไรไม่รู้เรื่องใครวะ เอาเลย เฮ้ยเอกลงไปทำไมลึกจัง
พี่ไม่ไหวแล้วจังหวะเนี้ย
หลุมหลบภัย
ไป
ผมนี่คราฟก่อนแบบนะ
นึกว่าเตะเอกเอาไม้พี่ไปหมดเลย
<laughs> เราใช้เป็นประโยชน์ได้ขุดไอรอน
เอ้ยข้างบนมีเอ้ยข้างบนมีเหล็กนะ
เอาสไลด์ สไลด์
นี่ไงผมเอาอยู่เนี่ย
เนี่ย
ไม้ผมมาเอก
แล้วพี่ไม่คิดจะเอาถ่านกันเลยใช่ไหม
โด แม่คืนแล้วดีแล้ว
เฮ้ยหลบไปเกะกะเอาไม่ได้
นี่ เอาไม้ไม้เอาไม้
เฮ้ยแล้วเวลาซอมบี้มันร่วงลงมาแล้ววะ
ไม้ไม้
หายกันเลยเนี่ย
อะ ของใครก็ไม่รู้ว่าโยนให้หมดเลยเหรอ
เอามาให้พี่ด้วย
เนี่ยมีเห็ดด้วย
อีกของพี่
มีนี่ด้วย มีไม้ด้วย
ทำไมพี่ไม่ได้เลยวะ
มีไม้
ไม่ได้เลย
<laughs> มันอยู่ตรงเกี้ยวอ่ะ
เคียวเอาคราฟที่ขุดให้พี่หน่อยดิ
ครับ
เออขาจะขุดแล้วเราจะขุดไอรอนนะครับ
เออเราจะขุดกันเราจะทะลวงไส้ทะลวง
โอ้แม่ งทะลวงไอรอน
ทะลวงตูด
ไป
แล้วเราก็จะมาแบ่งกันนะ
แล้วก็ออกไปดิ
อ้าว
พี่จะเก็บไง โอเคเยี่ยมมาก
โดโดดิ โอ้ติดติดติด
ซอมบี้มันเยอะว่ะมันถึงได้แหลกไง
ผีมันเยอะ
ผีมันแหลกกันเราไม่แหลก
เราขุดยันแบบเราขุดแบบยันลงไปเลยเนาะ
ผีมันแหลกเราไม่แหลกครับ ตอนนี้อะไร
บ้าเลยผีมันทำให้เราแหลก
ผี
เอาใครแตกดังเพลงเลยเขียวนี่หว่า
โอ้เฮ้ย อะไรเพลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลกแหลก
ฮะผมแตกอ่ะ โอ้โห
เขียวแตกอ้าว
<laughs> มีเสียงด้วย
ไม่ใช่แล้วนี่มัน18
เออ
นี่มัน มีเสียงประกอบอะเสียงประกอบฉาก
แต่ถ้าขุดแล้วขุดลงไปเจอเหมืองในแมปมันจะเป็นยังไงท่าทางจะดีน่าดู มันบอกแฮ่
แหว
มันบอกกินแพะ
มันหิวกวางใครมีไม้มั่งขอหน่อย
มี
เยอะๆเลย
ถ้ามีก็ดีดีเคียวไปหมดเลย
เคี่ยวไม้ไหมหน่อยสักประมาณ5-6 อันเอา 5-6 อัน
นะห้าหกอันนะ
พี่ขอสติกเกอร์มั่ง
สติกเกอร์อ่ะผมมีอยู่หกแท่งอะ
อ่ะ มา
เอากี่แท่ง
เอาแท่งกี่แท่งกันเนี่ย
แต่เราจะเอาไอรอนแบ่งกันนะ
แท่งเอามาสี่แท่งโอเค พอดีเป๊ะพอดีเป๊ะสะดือเดะ
ก็รอมันเสร็จนะครับแบบแล้วก็ขุดทำ
ก็
<laughs> หวังว่าพี่คงจะไม่เล่นเหมือน part 5นะ
ลืมแป๊บนึงอ๋อไฟผมต้อง
เอาไฟเอาไฟ เอาไฟ
<laughs>
อ่าไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ
แล้วบ้านเราจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอยากรู้ดัง
อยู่ในดินนี่เลย
เออผมว่าสร้างบ้านที่มันสร้างสรรค์หน่อยไหม
เออ เอาบ้าน
เออให้มันดูดีกว่านี้หน่อยนี่
แบบที่มันเออ
อลังการ
เหมือนเออเหมือนตอนที่แบบไอ้ที่เราแคร์กันครั้งแรกเวลาบ้านเป็นเมืองอะ
ไม่
อ๋อ
เออบ้านคล้ายๆอย่างเงี้ย
แล้วทำไมผี
ไม่ตอนนี้เราต้องกบดานอยู่ใต้ดินไงครับ
อ้าวแล้วกูก็ตกมาตรงซอมบี้อ้าวตาย
กบดานมันคืออะไร
ตาย
ก็
กบ
อ่ะ
กบอยู่กบดาน
กบในเพดานนะ
หลบตำรวจ หลบตำรวจ
กบบนเพดานกบบ้านและปีนเพดาน
อ้าวก็กบดาน
มันเป็นการหลบตำรวจ
นั่นมันอุลตร้าแมนนะมั้ง
เราเจอทางขึ้นแล้วใครอยากขึ้นขึ้นมานะ ทำให้แล้ว
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับการเล่นโอเคไปชม
ใครอยากขึ้นมาได้นะทำทางขึ้นให้ละ
กดในไป
ครับเดี๋ยวขอพักคลิปแป๊บๆนะครับเดี๋ยวขอไปฟังเสียงคลิป
ปีนน้ำขึ้นมาเอา ที่ขึ้นมาตัด